ปอนด์ส่องพระกลับมาแล้วครับ EP 10 แล้ว โอ้โห เดินทางมาถึง EP 10 แล้ว วันนี้นะครับผมก็จะแนะนำให้รู้จักกับ แก้วมณีรัตน์หรือว่าหลายๆคนรู้จักใน นามว่าลูกแก้วสารพัดนึกของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ นี่เป็นยังไงข้างบนเอามาประกอบเฉยๆนะครับ อะไร ผมเปิด ในหน้าเว็บไซต์ประกอบเลยนะครับ อันนี้ในหน้าเว็บไซต์เขาก็จะมีของวัดท่าซุงนะครับ ก็จะมีคู่มือวัตถุมงคลนะครับ ของวัดท่าซุงนะครับ บอกเลยรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ องค์ต้นจะเป็นแบบนี้นะครับ สั่นนิดหน่อยขออภัยนะครับ ไม่โกรธกันนะ เลิฟๆ อันนี้ก็ยังอยู่ในคู่มือวัตถุมงคลนะครับ นี่ องค์ซ้ายมือ340จะเป็นแบบใสนะครับ องค์กลาง500บาทจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็องค์ขวาจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็จะบอกว่ารุ่นเก่านะครับ พุทธาภิเษกวันที่3ตุลา24นะครับ สวยนะครับ พกติดตัว ทุกคุณครบทุกอย่างนะครับ สวยงามนะครับ ยังพอหาได้อยู่นะครับ นี่อันนี้แบบไม่เลี่ยมนะครับ สรุปอีกทีนะครับสำหรับแก้วมณีรัตน์นะครับ หรือแก้วสารพัดนึกนะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับ สร้างออกมาทั้งหมด2รุ่นนะครับ มีทั้งหมด2วรรณะนะครับ สีขาว สีเขียวนะครับ เขียวอ่อนๆนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ สีที่ทำยากที่สุดคือสีดำนะครับแล้วก็ราคาแพง กว่ารูป กว่ารุ่นอื่นนะครับ ไม่ใช่สิกว่าสีอื่นสิขออภัยนะครับ เด่น เรื่องเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็ความคล่องตัวอยากได้อะไรก็อาราธนาควบคู่กับคาถาเงินล้านนะครับ ภาวนาคู่กันนะครับ ทำให้เกิด ผล ทางด้าน เมตตามหานิยมนะครับ เคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับ การอาราธนาลูกแก้วนะครับ ท่านบอกว่าให้ทำเป็นกรรมฐานนะครับ จะเกิดผลมากยิ่งใหญ่นะครับ ทำให้เกิดทิพจักษุนะครับ ในการอาราธนาควบคู่กับการภาวนาคาถาเงินล้านไปด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ กุศลเก่านะครับ แล้วก็ความพยายามแต่ละคนนะครับ ก็ต้องพยายามเอานะครับ ส่วน การปฏิบัตินะครับ ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ ครับผมก็โอเคขอขอบคุณมากนะครับสำหรับปอนส่องพระ EP 10 ซึ่งหายกันไปนานนะครับ เดี๋ยวจะทำ EP 11 ออกมาเรื่อยๆนะครับข้างบน นี่ข้างบนแถม อันนี้ผมแถม นี่ พยัญมหาพิชัยสงครามนะครับ แล้วก็ตะกรุด นี่ผมเอามาทำใส่ตะกรุดเลย พกง่ายด้วย โอเค ขอบคุณมากครับทุกคนที่รับชมนะครับ ถ้าเกิดยังไงก็ดูจบแล้วฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็อยากให้ ทำอันไหนต่อนะครับ พระเครื่องรุ่นไหนอะไรยังไงต่อก็คอมเมนต์กันมาข้างใต้ได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ